มาดูลีลาการไหว้ครูนะครับ จะสวยงามขนาดไหน
อายุที่เนรายรวมแล้วยังก้องหนองเม็ก60 กิโลนะกสิกรกับลำน้ำโขงยกเอาคู่นำรายการสองคู่ขึ้นมาเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมฝรั่งต่อยมวย พี่เลี้ยงทีมงาน
ครับลีลาการไหว้มวย
ในระดับไม่ว่าจะเป็น ทีมงานของแก่นนรสิงห์มวยไทยก้องหนองเม็ก ก้องหนองเม็กเวียนเนี่ยมารับมาไปสวมแล้วก้องหนองเม็กนะ มวยคู่นี้ไม่แน่นะ ลำน้ำโขงอะ มวย60 กิโลสองคู่รับมาเป็นสวมสืบสานตำนานศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแล้วศาสตร์ศิลป์การไล่ลำนั้น ลำน้ำโขงฮะคู่นำรายการสองคู่ฮะ ทำบัญชีไว้
เอาละครับไหว้ ครูเสร็จแล้วครับก็มาฟังกรรมการ บอกกติกาครับห้ามถีบ ซ้ำห้ามเตะซ้ำล้มห้ามซ้ำนะครับ
ไม่เป็นไร
ถอดมงคลนะครับ นี่ครับ มวย ฝรั่งนะครับ
รับไม่สุด แบง ไอ้แบงอยู่ไหนแบง
ยกที่หนึ่งเริ่มครับ ครับมาดูกันครับว่ามวยคู่นี้เป็นยังไงครับ เอาเตะขวาเข้าไปแดงครับ แดงถีบนะครับ น้ำเงินเตะขวาครับ แดงเตะขวาต่อย แล้วกอดกันแล้วครับ ตีเข่าพลิกโอ้ล้มทั้งคู่นะครับ น้ำเงินถีบนะครับ เตะขวาโอ้โหเตะสูงมากครับ ฝรั่งนะครับ เรามาดูครับมวยฝรั่งกับ ไทยนะครับ ใครจะ อึดกว่ากันนะครับ ทีมครับยกแรกนะครับตอนนี้โอ้โหยกแรกก็ใส่กันเลยครับ โอ้โอ้ต่อยครับตีเข่าครับตีเข่าโอ้โห จดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับตอนนี้ ยกแรกยังดู สั้นดูเซิงกันก่อนครับโอ้โห ซ้ายขวานะครับต่อยซ้ายขวาเข้าไปครับ เตะขวาอีก
หลังจากคู่นี้ก็ดูของใหญ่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 
ต่อยโห ต่อยขวาครับเตะขวาครับโอ้ไม่โดนครับ เตะขวา น้ำแดงเตะซ้ายนะครับ ต่อยซ้ายครับเตะขวาครับโอ้โหแดง ได้มาสองดอกนะครับ น้ำเงินเข้าไป มาดูฝรั่งนะครับ ฝรั่งต่อยครับวันนี้ จะออกมารูปแบบไหนคอยมาชมกันยาวๆนะครับ ต่อย5 ยกนะครับมวยคู่นี้ ยกแรกยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอ้ โอ้ล้มทั้งคู่เอาน้ำเงินล้มเข้าไปครับ
มีพยัคฆ์เล็กสองตัวตัวหนึ่ง
เตะซ้ายต่อยขวาครับโอ้ ต่อยขวาเตะขวานะครับน้ำเงินเตะขวาครับโอ้โห ฝรั่ง พักยกครับ หมดยก ที่หนึ่งครับมาดูครับนี่ครับน้ำเงินครับฝรั่งนะครับ
เป็นคู่เอกคู่นำสำหรับค่ำคืนวันที่ 25
ครับ มาเริ่มในยกที่สองนะครับ แดงไทยนะครับ
พยัคฆ์เล็กกับแรนดอน หลังจากคู่นี้ก็ดูของใหญ่นะครับ
เริ่มครับยกที่สองนะครับ
61 กิโลกรัม ใหญ่สุดๆอยู่สุดท้ายนะครับ
น้ำเงินเตะขวาครับ น้ำเงินต่อยทีบเตะครับโอ้โหน้ำเงินมาเป็นชุดเลยครับ แดงทีบน้ำเงินเตะโอ้แดงก็เตะขวานะครับ คนละดอกเลยครับ ทีบไปครับน้ำเงิน เตะโอ้ ทีบครับแดงทีบ โอ้ แดงน้ำเงินเตะขวาเตะขวาครับ แดงเตะขวาผิดโอ้วิดโอ้ เตะไม่ถูกครับ เตะไม่ถูกครับโอ้โหน้ำเงินลบเลยน้ำเงินทีบเตะ ทีบโอ้ ครับอย่าว่าฝรั่งไม่เป็นมวยนะครับฝรั่งเป็นมวยนะครับโอ้ เตะขวาครับโอ้แดง แดงเตะขวาไม่ถูกครับ แดงเตะ ต้นขาไว้ครับ น้ำเงินตีเข่าโหสวยครับลูกนี้
เอาด้วยนะครับมีหมัดด้วย
อาวุธหลากหลายนะครับน้ำเงิน ฝรั่งนะครับ อย่าว่าไม่เป็นมวยครับโหเตะลูกนี้เข้าจังๆครับตีเข่าต่อยขวาครับโอ้ ทีบนะครับแดงทีบเข้าไปครับ ทีบโอ้ โอ้จีบครับ ต่อยครับโอ้โหแดงเตะน้ำเงินเตะครับ น้ำเงินทีบ แดงเตะเจาะ ขาครับน้ำเงินเจาะยางครับ แดงเตะขวาครับ ถีบครับแดงถีบมาครับ เตะขวาครับเจาะยางครับโอ้น้ำเงินต่อยขวาครับเตะขวาไม่โดนครับโอ้ เดี๋ยว ครับ หมดยกสองครับ
รายการช่วยพยัคฆ์เล็ก ทีนะครับอีก5คู่ มีแต่ของใหญ่ๆนะครับ
ยกที่สามนะครับ เรามาดูกันครับยกที่สามจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ เรามาชมยกที่สามเริ่มครับ จดจดจดจ้องเตะขวาแดงเตะขวาน้ำเงินต่อยต่อยต่อยโอ้ตีเข่าตีเข่าน้ำเงิน ตีเข่าเข้าไปครับ ฝรั่ง เป็นมวยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เป็นมวยนะครับเตะขวาโอ้หลุดครับ โดน ตีเข่าแดงตีเข่า โอ้แยกแยกครับแยกก่อนครับ แดงเตะน้ำเงินเตะขวาครับ ทีโมโดนแดง เตะหลุดก็ผิดก็โดนสิครับ เจาะยางมาแดงเจาะยางน้ำเงินต่อย แดงเจาะยางเข้าไปครับ น้ำเงินเตะขวาครับโอ้ น้ำเงินเจาะยางเข้าไป แดงเตะครับ ถีบครับแดงถีบมาต่อยต่อยโอ้น้ำเงินต่อยเตะโอ้เตะโอ้เตะล้มครับ วูด เตะล้ม โอ้ลูกนี้น้ำเงินเตะเข้า เริ่มออกอาการนะครับ เตะขวาแดงเตะขวาครับ น้ำเงินเตะขวาแดงเตะซ้ายต่อยเตะโอ้ บังไว้ครับ น้ำเงินต่อย เตะขวาครับเตะซ้ายแดงทีบน้ำเงินทีบแดงเตะหลุดครับ เอาแล้วครับ ถีบครับโอ้ ถีบครับโอ้น้ำเงินถีบเข้าไปครับ โอ้ยับเตะขวาครับ เตะขวาครับแดงเตะเจาะยางเจาะยางแดงเจาะยางครับน้ำเงินเตะขวาครับเตะขวาครับโอ้ หมดยกที่3นะครับ ยก ที่4นะครับ น้ำเงิน ฝรั่งครับแดงคือไทยนะครับ เริ่มครับยกที่4นะครับ ถีบเข้าไปครับน้ำเงินถีบ โอ้น้ำเงินเตะ เตะ ถีบโอ้แดงก็ ขวาต่อยเตะโอ้น้ำเงินเตะ น้ำเงินบุกเลยครับ ตีเข่า เข่าซ้ายครับ โอ้ ถีบต่อย แดงเตะโอ้น้ำเงินเตะก้านคอครับถีบกระโดดถีบอีกครับ ครับ ตอนนี้ แดงเตะเจาะยางครับเตะ ต้นขานะครับแดง น้ำเงินเตะหลุดเด้อโดนลงโทษครับ แดงเตะทีมน้ำแดงทีม อ๋อ โอ้ หนุมานฟันศอกครับ ถีบครับ เตะครับแดงเตะครับ เตะหลุดครับ น้ำเงินเตะหลุดครับแยบไว้ เริ่มหมดแรงแล้วครับ เตะขวาหลุดครับ โอ้เสียเหลี่ยมไปเลยครับ แดงเสียเหลี่ยมไปแล้วลูกนี้ แดงไม่เดินเลยครับ น้ำเงินเดินครับโอ้ รอจังหวะสองครับแดงรอจังหวะสองน้ำเงินใส่เข้าไปครับซ้ายขวาครับ ทีบ ต่อย ฟันศอกโอ้ แดงถีบไว้ครับ โอ้ ศอกกลับมา โอ้เจอศอกกลับแล้วครับ
ลามอนแดกเกอร์สอง
ต่อยซ้ายขวาครับ ทีบ โอ้แดงไม่ แดงโอ้เตะขวาครับแดงเตะขวาเข้าไปหมดยกที่สี่นะครับ
ของรัฐมนตรีว่าการ กระทรวง คมนาคมนะครับ
ที่ห้านะครับยกสุดท้ายนะครับ
ต่างมุมนะครับแล้วก็ประชนกัน
ครับ
ดูให้ครบนะครับ
กอด กันก่อนครับยกห้านะครับ เริ่มครับยกที่ห้านะครับ โอ้ น้ำเงินใส่ เตะขวานะครับ ถีบซ้ายนี่แดงเตะขวา น้ำเงินถีบ น้ำเงินเตะน้ำเงินเตะโอ้ ตอนนี้แดงกำลังรับอย่างเดียวครับไม่โอ้แดงน้ำเงินเตะ แดง ถีบไว้นะครับ
ยาวไปยังไงเป็นยกสุดท้ายแล้วนะครับ
เอาครับเริ่มแดงเตะขวาน้ำเงินว่าไงล้มทั้งคู่ครับโอ้ อันนี้ แดงถีบไว้ครับ น้ำเงินต่อยแดงเตะขวาน้ำเงินเตะขวา ฝรั่งเตะเข้าไปครับ
ลามอนแดกเกอร์สอง
ฝรั่งกระโดดโด กระโดดเป็น
ตัวไหนตัวไหนนะครับติดตามดู
โอ้ แดงเตะ น้ำเงินเตะ โอ้ เตะ แดงเดินนะครับ พี่เลี้ยงสั่งให้ลุยนะครับ โอ้ เตะต่อยถีบ โอ้ น้ำเงินกระโดดเข่าครับ น้ำเงิน ฝรั่งแดงเข่า โอ้ เจอครับ เตะคนละดอก โอ้ ดอกเอาคืนครับ โอ้ เอาแล้วครับ ตอนนี้ใครเป็นใครค่อยมาดูคะแนนกันนะครับ โอ้ เตะคนละแข้งครับ ถีบต่อย โอ้ แดงเตะครับ น้ำเงินถีบต่อยฮะ เตะขวาครับ หมดยกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลให้คะแนนกันนะครับ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชูมือนะครับ กรรมการเดินมา ฝ่ายน้ำเงินชนะไปครับ ชูมือให้น้ำเงินครับ